สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับผมก็มาทำตามสัญญานะที่ว่าถ้ามี จี ดับเบิลยู เก้าพันห้าร้อย สีส้มมาผมจะมารีวิวทุกคนได้เห็นกันนะครับวันนี้ก็มาแล้วจริงๆด้วยนะครับผมสามารถสั่งได้เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับแต่ มีจุดหนึ่งที่อยากจะบอกก่อนเลยนะ ตอนที่ผมเห็นรูปนาฬิการุ่นนี้ครั้งแรกอ่ะผมเข้าใจผิดมากๆเลยเข้าใจผิดตรงไหนเพื่อนๆดูนะครับในส่วนของตัวเรือนตรงนี้ มันจะไม่ใช่สีดำนะครับแต่มันจะเป็นสีเทาเห็นไหม ให้ดูก่อนนะให้ดูก่อนนะเดี๋ยวผมมีมาเปรียบให้ด้วยนะครับตรงนี้มันจะเป็นสีเทาทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของเรซินนะครับรวมถึงสายด้วย สายก็จะเป็นสีเทาเช่นกัน ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะนึกภาพไม่ออกผมได้เตรียมมาอีกเรือนหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับคือ จี ดับเบิลยู เก้าพันห้าร้อย สีดำตัวนี้นะครับนี่คือ จี ดับเบิลยู เก้าพันห้าร้อย หนึ่ง นะครับซึ่งใช้หน้าจอแบบ แอล ซี ดี ธรรมดาตัวเรือนนะครับก็จะเป็นสีดำสายก็จะเป็นสีดำพอเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยว่าสีดำกับสีเทาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเห็นไหม นี่ครับ แตกต่างเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแต่พอเป็นสีเทาแบบนี้ผมมองอีกแบบหนึ่งนะผมมองว่าพอเป็นสีเทาแบบนี้มันให้อารมณ์ความรู้สึกที่ดูสดใสขึ้นแล้วก็ดูทันสมัยมากกว่าสีอื่นๆแล้วก็ดูโดดเด่นบนข้อมือของเรานะครับในในส่วนของที่รัดสายตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีส้มถ้าสีดำมันจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มีความแตกต่างนะครับคือจุดนี้ปุ่มครับเพื่อนๆเห็นได้อย่างชัดเจนมาก ปุ่มที่เป็นทรงกระบอกตรงนี้นะครับเป็นกระบอก stainless steel ตรงนี้มันจะเป็นแบบสี pink gold หรือสีทองแดงตรงนี้นะครับเห็นไหมแล้วปุ่มอื่นๆ จะเป็นสีดำทั้งหมดเลย ถ้าเป็นตัวเรือนเอ่อตัวของสีส้มนะครับปุ่มต่างๆจะเป็นสีดำแบบนี้ แต่ถ้าเป็นสีดำนะครับปุ่มมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นสีเงินทั้งหมดเลย นี่นี่คือความแตกต่าง เห็นไหมเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับด้านหลังให้ดูด้านหลังด้วย นี่ครับ เป็นสีเงินชัดเจนเลยนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูที่สีส้มกันบ้างดีกว่าอยากให้เพื่อนๆนะครับได้ดูในรอบของนาฬิการุ่นนี้ก่อนว่านาฬิการุ่นนี้มีความสวยงามอย่างไรนะครับเอาละมาดูกัน ถ้าดู overview มันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ก็เท่ดีนะมีการใช้ตัวอักษรที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับตรงนี้ตัวอักษรที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับหน้าจอรุ่นนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบ reverse LCD พื้นหลังเป็นสีดำตัวเลขมันเป็นสีขาวนะครับ สาย บอกเลยรุ่นนี้นะครับสีนี้นะครับมาแบบคู่คี่สูสีกับสีดำเมื่อสักครู่เลยว่าทั้งสองสีนี้ขายดีมากแต่สีที่ขายดีที่สุดนะกลับเป็นสีเขียวเพื่อนๆว่าแปลกไหม หรือมันออกแบบแนว tactical ไม่รู้นะมันก็เลยแบบแบบเป็นนาฬิกาในแนว adventure เป็นแบบ tactical ใส่ไปลุยๆอ่ะคนก็เลยชอบสีเขียวกันเยอะนะครับสินค้าชิ้นนี้เป็นสินค้าจากบริษัท ซี เอ็ม จี นะครับเป็นของแท้แน่นอนนะครับให้ดูด้านข้างด้วย ด้านข้างเป็นอย่างนี้ สำหรับวัสดุนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับอ้อเกือบลืมให้ดูรหัสไปแล้วนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นเต็มๆและรหัสรุ่นเต็มๆคือนาฬิกา Casio G-Shock Master of G Mudman รหัสคือ จี ดับเบิลยู เก้าพันห้าร้อย หนึ่ง เอ สี่ ดี อาร์ รหัสบรุนเครื่องคือ สามห้าห้าสาม ให้ดูนิดนึงนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึง ถ้าเป็นขีดหนึ่งอ่ะจะเป็นสีดำแต่ถ้าเป็นขีดหนึ่ง เอ สี่ แบบนี้นะครับสี่ตัวนี้มันจะเป็นตัวแทนของสีส้มหรือสีแดงเห็นไหมครับมันจะมีทั้งสีดำสีส้มนะครับนี่นี่คือขีดหนึ่ง เอ สี่ วิธีการอ่านในส่วนของแท็กนาฬิการุ่นนี้นั่นเองนะครับเอาล่ะมาดูที่นาฬิกากันดีกว่านะครับสำหรับวัสดุเผื่อใครไม่เคยดูคลิปอ้อพูดถึงดูคลิป ผมได้ทำคลิปเต็มๆไว้แล้วนะครับเพื่อนๆลองกดดูด้านบนส่วนนี้นะครับถ้าใครแบบอยากดูคลิปเต็มๆของการรีวิวนะให้กดด้านบนส่วนนี้เลยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเอาล่ะมาดูที่นาฬิการุ่นนี้กันสำหรับวัสดุนะครับกระจกจะเป็นกระจกแบบ mineral glass หรือกระจกแข็งนะครับในส่วนของตัวเรือนที่มีการออกแบบแบบ ทนทานบึกบึนแบบนี้นะครับมีเหลี่ยมคมที่ชัดเจนแบบนี้คือนาฬิการุ่นนี้นะครับมันถูกออกแบบมาให้กันฝุ่นและโคลนได้วัสดุที่ใช้คือ biomass plastic หรือพลาสติกชีวมวลพลาสติกชีวมวลนะครับจะมีส่วนประกอบของข้าวโพดและน้ำมันละหุ่งข้อดีของพลาสติกชีวมวลคือมันดีต่อสิ่งแวดล้อมคือมันสามารถที่จะย่อยสลายได้ง่ายตรงนี้ขอตอบคำถามอีกท่านหนึ่งด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าพี่นาฬิกาที่แบบทำออกมาเป็นแบบนี้ Mudman แบบนี้เอาไว้ลุยๆแบบนี้ มันจะทนจริงเหรอพอเป็นพลาสติกชีวมวลบอกเลยครับว่าทน สายเนี่ยมันหนามากมันทนทานแข็งแรงมากนะครับ ให้ดูเลยแบบคืออยากให้จับจริงๆอ่ะมันทนทานมันหนามันแข็งแรงมากแต่ที่เขาต้องใช้พลาสติกชีวมวลก็เพราะว่าเพื่อนๆนึกภาพถ้านึกไม่ออกนะให้นึกถึงถุงขนมพลาสติกเมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนมีเก็บนะหรือเคยเห็นนะมันยังไม่ย่อยสลายเลยนะครับก็คือกว่าจะใช้ระยะเวลาย่อยสลายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นร้อยๆปีแหละนะครับแต่พอเป็นพลาสติกชีวมวลแบบนี้มันก็จะย่อยสลายได้เร็วขึ้นในหลักปีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามันก็มีความทนทานแข็งแรงนั่นแหละนะครับ นี่ โอเคคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปเลยนะว่ารุ่นนี้มันมีอะไรดีบ้างนะครับข้อที่หนึ่งจุดเด่นของเขาเลยนะครับที่มันโดดเด่นกว่านาฬิกา G-Shock Mudman รุ่นเก่าคือในส่วนของหน้าจอด้านในตรงนี้ หน้าจอรุ่นนี้นะครับมีการใช้หน้าจอแบบ Duplex LCD คือการนำ แอล ซี ดี หลายๆชั้นมาเรียงติดกันนะครับทำให้ได้การแสดงผลที่มีความละเอียดมากขึ้นเพื่อนๆดูตรงนี้นะ ผมกดปุ่มในส่วนของ Compass หรือในส่วนของเข็มทิศได้ดูนะครับ ให้ดูการแสดงผลต่างๆมันจะแสดงผลได้อย่างชัดเจนมากขึ้น แบบนี้นะครับ นี่คือจุดเด่นของ Mudman รุ่นใหม่เลย เห็นไหม มันละเอียดมากขึ้นมันดูง่ายขึ้นนะครับนี่คือหน้าในส่วนของหน้าจอแบบ Duplex LCD นะครับต่อมา นอกจากหน้าจอแบบ Duplex LCD แล้วนะตัวเรือนครับนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้นะครับมีการใช้โครงสร้างตัวเรือนเป็นแบบ carbon core guard structure นะครับมีการนำเอาคาร์บอนคอกราฟเนี่ยคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยนะครับไปห่อหุ้มเอาโมดูลเครื่องเอาไว้ตัวของคาร์บอนไฟเบอร์นะครับมันจะทำให้นาฬิการุ่นนี้มีความทนทานมากกว่านาฬิกา G-Shock รุ่นเก่านะครับแล้วก็ทำให้นาฬิการุ่นนี้เบาขึ้นแล้วก็บางขึ้นดังนั้นนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Mudman ตัวนี้นะครับมันเป็นนาฬิกาที่บางที่สุดในตระกูล Mudman เลยให้ดูความบางครับรุ่นนี้นะครับมีความบางเพียงแค่ สิบสี่จุดแปด มิลเท่านั้นแตกต่างจากนาฬิกา Mudman รุ่นเก่าถ้าเป็นนาฬิกา Mudman รุ่นเก่านะครับมันจะมีความหนาถึง สิบหก จนถึง สิบแปด มิลแต่รุ่นใหม่นะครับอยู่ที่อยู่เพียงแค่ สิบสี่จุดแปด มิล และนอกจากนี้ครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับพอมีการใช้ carbon core guard structure แล้วเนี่ย มันทำให้นาฬิการุ่นนี้มีน้ำหนักที่เบาขึ้นครับ นาฬิการุ่นนี้มีน้ำหนักเพียงแค่ แปดสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นถือว่าเบามากๆ และสำหรับตัวเรือนขนาดตัวเรือนของเขานะครับ จากซ้ายไปขวาเนี่ยจะมีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดเจ็ด มิลเท่านั้นก็จะเหมาะกับคนที่แขนขนาดกลางจนถึงคนที่แขนขนาดใหญ่นะครับ สรุปนะครับ ข้อที่ สอง มีการใช้ carbon core guard structure ทำให้โครงสร้างด้านในเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับ ทนทานต่อแรงกระแทกได้กันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตร และทำให้ตัวเรือนเนี่ยมีความบางขึ้นแล้วก็เบาขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือจุดเด่นข้อที่สองนะครับเดี๋ยวขอกดนิดนึงนะ ต่อมาครับจุดเด่นข้อที่สามเลยนะ นอกจากโครงสร้างด้านในแล้ว ปุ่มครับ ปุ่มจะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมด มีการใช้กระบอกในส่วนของกระบอก stainless steel ทำให้ได้ตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยปุ่มตัวปุ่มปุ่มเนี่ยที่มีความทนทานมากขึ้น และตัวของปุ่มเองนะครับจะมีการออกแบบให้สามารถระบายน้ำและโคลนได้ดี และพอมองมองถึงด้านในของปุ่มเนี่ย จะมีการใช้ประจิกประเก็นหลายชุดนะครับที่มีหน้าที่ในการป้องกันฝุ่นและโคลนนี่คือข้อที่สามนะครับก็คือปุ่มเนี่ยมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดทุกๆปุ่มเลย แข็งแรงขึ้นระบายโคลนได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถกันโคลนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับและต่อมาครับในส่วนของข้อที่สี่ รุ่นนี้นะครับเขานำเอาระบบ Triple Sensor หรือระบบทิปเอ่อเซนเซอร์สามตัวนะครับมาใช้เซนเซอร์ตัวแรกคือ Compass เข็มทิศนะครับเซนเซอร์ตัวที่สองคือ Barometer นะครับความเอ่อความกดอากาศหรือความดันบรรยากาศ และสามารถแสดงในส่วนของอุณหภูมิได้นะครับต่อมาขวาล่าง ก็จะเป็นการแสดงในส่วนของความสูงนะครับรุ่นนี้สามารถแสดงความสูงได้ และนอกจากนี้ เซนเซอร์รุ่นนี้นะครับยังมีในส่วนของการดู ตรงนี้ครับพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกได้นะครับดังนั้นนาฬิการุ่นนี้จึงเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับการนำไปเที่ยวนะครับนำไปแบบออกค่ายตั้งแคมป์นะครับเป็นนาฬิกาแบบ adventure อีกเรือนหนึ่งเลยเป็นนาฬิกาแบบ tactical อีกเรือนหนึ่งเลยนะครับโอเคคราวนี้มาดูข้อสุดท้ายกันข้อที่ห้านะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบเดี๋ยวขอกดนิดนึงนะโอเคระบบ Multiband หก นั่นเองนาฬิการุ่นนี้สามารถปรับเวลาได้ตามคลื่นคลื่นวิทยุนะครับถ้าเราไปทวีปยุโรปอเมริกาจีนญี่ปุ่นเนี่ยมันสามารถปรับเวลาได้เองเลยนี่คือจุดเด่นของเขาจุดด้อยก็มีครับสำหรับ จี ดับเบิลยู เก้าพันห้าร้อย รุ่นใหม่ตรงนี้ผมเห็นด้วยครับกับหลายๆคนที่ไปตอบในส่วนของเอ่อเพจ Casio Thailand ผมเข้าไปอ่านด้วยนะ คิดเหมือนผมเลย คือนาฬิการุ่นใหม่แบบนี้ที่ออกมาใหม่แบบนี้ถึงแม้ว่าโครงสร้างจะแข็งแรงหน้าปัดจะเป็นหน้าปัดแบบใหม่แต่ฟังก์ชันเนี่ยมันยังถือว่าน้อยเกินไปนะครับรุ่นนี้เสียดายไม่มีการเชื่อมต่อกับระบบโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไม่มีการนับก้าวเดินซึ่งน่าเสียดายมากในนาฬิการาคาเกือบหมื่นแบบนี้ซึ่งผมเห็นด้วยกับหลายๆคนนะครับตรงนี้ถือเป็นข้อด้อยเลยแหมถ้า Casio ใส่มานะนาฬิการุ่นนี้มันจะ perfect มากกว่านี้เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับนะครับต่อมาคราวนี้ฟังก์ชันพื้นฐานกันบ้างสำหรับฟังก์ชันพื้นฐานนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับมีระบบพลังงานแสงอ่ะสามารถชาร์จพลังงานกับแสงได้ทำให้เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนถ่าน ห้าถึงหก ปีเลยทีเดียวนะครับสามารถทนทานต่อแรงกระแทกได้สามารถกันน้ำได้มากถึงสองร้อยเมตรฟังก์ชันพื้นฐานของเขานะครับอ่ะมาดูกัน อันนี้คือพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับสามารถเก็บค่าต่างๆได้บันทึกค่าต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นความสูงความกดอากาศ Stopwatch นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้นะครับในความละเอียดหนึ่งต่อร้อยวินาที สามารถนับเวลาถอยหลังได้ นะครับตรงปุ่มนี้จะเป็นปุ่มโหมดเอาไว้ดูในโหมดต่างๆนะครับรุ่นนี้นะครับยังสามารถที่จะตั้งปลุกได้มากถึงสี่ครั้งด้วยกันเห็นไหมนี่คือการตั้งปลุกนะครับ และสามารถตั้งปลุกซ้ำๆได้และตั้งเตือนรายชั่วโมงได้นะครับ อ่ะฟังก์ชันพื้นฐานอ๋อเมื่อกี้ ดับเบิลยู ที ข้ามไป ดับเบิลยู ที คือ World Time นะครับรุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึงสามสิบเอ็ดโซนเวลานะครับก็สามารถดูเวลาได้ทั่วโลกเลยแหละนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับฟังก์ชันพื้นฐานของเขานะครับสำหรับราคากันบ้างดีกว่าปัจจุบันนี้นะครับขอเรียงอันดับเลยนะรุ่นที่ขายดีสีเขียวขายดีสุดนะครับรองลงมาจะเป็นสีดำแล้วก็สีส้มที่ขายดีรองลงมานะครับแต่บอกเลยสีเขียวเนี่ยสวยมากนะครับราคาในปัจจุบัน จี ดับเบิลยู เก้าพันห้าร้อย นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับและก็เพิ่งเปิดตัวไปในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาราคาลดแล้วนะครับจะอยู่ในเรทประมาณ เก้าพันเก้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคามันจะอยู่ที่เรทประมาณนี้นะครับและรุ่นใหม่ล่าสุดแบบนี้ยังไม่มีของปลอมแน่นอนเพื่อนๆสามารถมั่นใจในเอ่อ Casio ได้นะครับต่อมา รุ่นนี้นะครับเกือบลืมไปแล้วผมจะให้เพื่อนๆได้ดูไฟของนาฬิการุ่นนี้ด้วยว่าไฟหน้าจอเนี่ยมันเป็นอย่างไรพอเป็น reverse LCD แบบนี้นะพอกดไฟเข้าไปตรงนี้นะเวลาที่เราปิดไฟเนี่ยบอกเลยสวยงามมากๆแบบนี้ครับนี่เลย เห็นไหมมันสามารถดูเวลาได้ง่ายนะครับและรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ Auto Light หรือระบบพลิกข้อมือไฟติดอีกด้วยแบบนี้ นี่คือระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับ โอเคคราวนี้นะครับสุดท้ายนี้ขอใส่ในส่วนของตัวเรือนสีส้มทุกคนได้ชมว่าพอเป็นตัวเรือนสีส้มเนี่ยใส่บนข้อมือแล้วมันจะเป็นอย่างไรใส่แล้วจะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่เลยผมชอบนะผมชอบปุ่มด้านขวาตรงด้านขวาบนตรงนี้มากๆเลย ผมว่ามันทำให้นาฬิการุ่นนี้มันมีความโดดเด่นขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยมันถูกออกแบบให้ดูบึกบึนดูทนทานดูแข็งแรงมากขึ้นสามารถกันฝุ่นและโคลนได้บอกเลยว่าใครชอบนาฬิกาสายแบบแข็งแรงบึกบึนทนทานแบบนี้ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ จี ดับเบิลยู เก้าพันห้าร้อย สวยมากนะครับ โอเควันนี้นะครับผมขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้ละกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหานาฬิกาสวยๆแบบนี้คัดมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกแน่นอนนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ